ประเมินหน้างานทำไมถึงต้องมีค่ามัดจำ 2,000 บาท วันนี้ผมมีคำตอบครับ เวลาเราเข้าประเมินหน้างานแต่ละเคสนะครับ ลูกค้าที่ผ่านการประเมินหน้างานผมมาเนี่ยกว่า100เคสละ จะเจอผมเองทุกๆเคสเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเข้าประเมินหน้างานให้คุณลูกค้า แล้วคุณลูกค้ารู้ไหมครับว่าการเก็บ 2,000 บาทเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้อยากเก็บเลยนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งครับที่ช่วยให้เราสามารถคัดกรองลูกค้าได้ครับ เรามีนะครับประสบการณ์มากมายนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เก็บหรอกค่ามัดจำ 2,000 บาท แต่มีเคสที่ลูกค้าเรียกเราเข้าไปประเมินหน้างาน สมมุติว่าตอนนี้นะครับออฟฟิศใหญ่ผมเนี่ยอยู่ที่วัชรพลถูกไหมครับ ผมเดินทางจากวัชรพลเนี่ยไปบางใหญ่ ใช้เวลาเดินทางในกรุงเทพเนี่ยร่วม 1 ชั่วโมงเลย พอไปถึงปุ๊บนะครับก็เบ็ดเสร็จเสร็จสรรพวัดนู่นนี่นั่นปุ๊บทำแบบให้ลูกค้า ยังไม่ทันทำอะไรเลย ลูกค้าหายไปละติดต่อไม่ได้เนี่ยครับมันจึงเป็นเหตุที่ทำให้เราอ่ะต้องมีการเก็บค่ามัดจำประเมินหน้างานก่อน เวลาเราออกประเมินหน้างานแต่ละครั้งนะครับนี่ต้องแจ้งตามตรงเลย คือเรามีต้นทุนครับมีต้นทุนในส่วนของการเดินทางนะครับ ค่าน้ำมันนะครับ ค่าบุคลากรนะครับ การจัดทำแบบเขียนแบบ การจัดทำใบเสนอราคา และที่สำคัญนะครับ เรามีการแนะนำวัสดุแนวทางในการต่อเติมให้คุณลูกค้า คือผมเป็นคนที่เรียกว่าประสบการณ์ไม่ได้เยอะนะครับ แต่มีประสบการณ์ในการต่อเติมมาเนี่ยตั้งแต่ทำมานะครับประมาณ 50 หลังขึ้นไปละ ซึ่งผมก็จะมีความคิดหรือมุมมองที่จะทำให้คุณลูกค้าอาจจะเห็นว่าเราต่อเติมแบบนี้มันจะดีกว่านะ จัดฟังก์ชันแบบนี้มันคุ้มค่ากับงบประมาณที่เราจะเสียไปนะ อย่างเช่น ต่อเติมแบบนี้บางทีถ้าต่อเติมแล้วผมมองว่าคุณลูกค้าครับงบประมาณที่คุณลูกค้าเสียกับการต่อเติมตรงนี้คุณลูกค้าได้ใช้งานไหมใช้งานแล้วมันคุ้มค่าไหมตรงนี้ผมจะแนะนำให้ทั้งหมดเลย เพราะว่าผมอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยได้งานต่อเติมที่เรียกว่าคุ้มค่านะครับเสียเงินแล้วเสียให้คุ้มนะครับถ้าเสียเงินแล้วเสียไม่คุ้มนะครับผมจะไม่แนะนำให้เสียเลยเพราะมันค่อนข้างเสียเปล่าเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องมีการเก็บเงินค่ามัดจำในการประเมินหน้างาน 2,000 บาทนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ